เคยไหม แค่ความผิดพลาดหนึ่งครั้ง กลับเปลี่ยนทั้งโลกไปตลอดกาล รุ่งเช้าวันนั้น ลิลลี่ ลูกหมานักประดิษฐ์ตัวจิ๋ว มองหัวใจกลจักรที่เธอสร้างไว้เมื่อคืน มันยังเต้นอยู่ เธอกระซิบเบาๆว่า ถ้ามันมีหัวใจได้ แสงก็น่าจะรู้สึกได้เหมือนกัน คืนนั้นเธอลองสร้างสิ่งใหม่ หลอดแก้วใส ผลึกทอง และเสียงลมหายใจแห่งความหวัง แต่แล้ว ปั้ง หลอดแก้วระเบิด แสงทองพุ่งกระจายไปทั่วห้อง ลิลลี่ถอยหลัง ตาเบิกกว้าง กลางอากาศมีลูกหมาน้อยที่เกิดจากแสงบริสุทธิ์ลอยอยู่ตรงหน้า เธอยกอุ้งเท้าแตะมันเบาๆ และแสงนั้นตอบกลับ เหมือนหัวใจสองดวงเต้นพร้อมกัน รุ่งอรุณมาเยือนอีกครั้ง บนโต๊ะเหลือเพียงเศษแก้วและประกายแสงเล็กๆ ที่ยังเต้น ลิลลี่ยิ้ม เขียนบันทึกสั้นๆว่า บางทีสิ่งที่ไม่ควรเกิด อาจคือสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด